ตอนนี้มันจะมีที่นำร่องอยู่จะมีที่หนองตะไคร่นะคะ
ครับเอา
เป็นของชุมชนนะคะ
สวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซีเราสาวน้อยเพชรบ้านแพง
มีโรงเรียนหนองนาพิทยาคม
เอฟซีช่อง ทรง ชาแนล นะครับเนาะ
อ่ามีซับตะเคอ
ในช่วง
อบตซับตะเคอค่ะตอนนี้ก็คือส่งเข้าประกวดอยู่โครงการนี้มีขึ้นเพื่ออะไร
เช้าของวันนี้นะครับ สิบหก กคหกเจ็ดนะครับเนาะคุณหมอจากรพสตหนองจานนะครับออกมาตรวจวัดคัดกรองนะครับสำหรับ
ทราบกันไหมคะทูบีของ ฝ่ายอุบล ทราบกันไหมคะ
หาสารเสพติดนะครับเนาะ
เพื่อ ส่งเสริมให้ไม่ให้เยาวชนเนาะ
กับ ชาวบ้านเกษตรกรนะครับหมู่ที่สิบเอ็ดตำบลหนองบุญนาคนะครับเนาะ
ไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดถูกไหมคะยาเสพติด อ่าตอนนี้ในชุมชนของเรามีคนติดยาเสพติดไหม มี มีไหนลูกหลานใครติด มีไหมคะยอมกล้ายอมรับไหม ถึงขั้นไหนแล้วบำบัด
บำบัดครับบำบัด
บำบัดจะหายหนอบำบัด ถ้ามันถ้ามันไม่หายมันติดไปแล้วมันกลัวมันจะไม่ติดอะเนาะ เราต้องเพิ่มบำบัดไปด้วย
บำบัดรับยารับยาโรงพยาบาล
อ่ายาเสพติดมันเรารู้อยู่แล้วว่ามันมีโทษใช่ไหมคะ ยาเสพติดคืออะไรอะยาเสพติดคืออะไร คือ คือไอ้ที่เราไม่ใช่ข้าวไม่ใช่อะไรนะบางคนบอกว่าข้าวเป็นยาเสพติดเพราะเรากินทุกวันใช่ไหมแต่ยาเสพติดมันไม่ให้โทษ ข้าวมันไม่ได้ให้โทษ อ่าแล้วยิ่งกินมันมันมันจะยิ่งเพิ่มเพิ่มขนาดความต้องการถ้าไม่ได้กินแล้วมันก็จะลงแรงอย่างเงี้ยค่ะ เนาะมันมีโทษต่อร่างกาย อ่ากลุ่ม to be number one ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเด็กกลุ่มหกถึงยี่สิบสี่ปีเยาวชนเนาะอ่าที่จริงนะจะต้องมีเด็กมาอบรมโครงการนี้กับหมอนางเด้อแต่มันไม่มีเนาะเราเป็นพ่อแม่ผู้ปกครองของ to be ก็ มีประโยชน์เหมือนกันแหละเอาไป
อาทิตย์หน้าอาทิตย์ถึงอาทิตย์ถึงนั่นแล้ว
บอกลูกบอกหลานเนาะเห็น
เดี๋ยวเดี๋ยวจะประกาศอีกไป
พฤติกรรมไหนที่มันไม่คือนะ
ประกาศว่านั่นแล้วเดี๋ยวประกาศตามนี้
เชิงมั่วสุมเชิงแบบว่าชักชวนเพื่อนมาอยู่บ้านแบบรวมกลุ่มกันดีๆถือขวดน้ำขวดอะไรมาสีแปลกๆน่ะสีเหมือนน้ำโค้กน้ำอะไรแล้วก็ถามว่าน้ำอะไรส่วนใหญ่มันจะพวกน้ำกระท่อมใช่ไหมคะเด็กน้อยเดี๋ยวนี้ฉลาดเนาะ รู้จักแต่ว่าพลิกแพลงเอายาเสพติดมาใช่ น้ำเป๊ปซี่อะไรมันจะล้อมวงกันขนาดนั้น พอแล้วกินด้วยใช่ไหม กินกินแล้วเป็นยังไงอาการ ไม่เคยกิน เฮ้ยเดี๋ยวเดินรถวันนี้ขยันใหญ่เลย กินแล้วไม่รู้จักเหนื่อยใช่ไหมคะ ฮะ ยังไม่รู้ไม่เคยกินเพราะว่ากินแล้วมันทำงานไม่เหนื่อยแต่ว่า คือกินไปนานติดอ่ะมันให้โทษ อ่าแข็งแรงรู้จักเหนื่อยแดดแดดไม่กลัวหรือเปล่าไม่กลัวแดดนะทำงานกลางแจ้งทำได้วันเดินเดินได้วัน มีบางเคสเนาะที่หนูรู้เขาเขาบอกว่าคือแฟนเขาไปเมาพระที่นี่เขาก็เลยเมาหน้ากระท่อมหน้าอะไรไปผสมอีกทีเดินที่เดินซ้อมเดินใหญ่ไม่หายใจ หายป่วยจากโรคอัมพาตใช่ไหม อ่า เดี๋ยวพูดถึงเรื่องอันตรายของยาเสพติดเนาะบนสไลด์เห็นไหมคะอันนี้คืออะไรในใบอะไร ใบอะไรเนี่ย ใบอะไรนะ
กัญชา
กัญชา ใช่ไหมรู้จักไหมตาต้องรู้เลยอ่าเคยไหมเคยใช้กัญชาไหม ไม่เคยเอาต้มยำทำแกงเลยเนี่ย แต่ก่อนเคยมี เดี๋ยวนี้ไม่มี มีบ้านไหนแบบขออนุญาตปลูกแบบ ถูกต้อง มีไหมคะแบบนี้แต่หนองตะไคร้ก็มีให้ขออนุญาตค่ะขออนุญาตแบบถูกต้องค่ะขออนุญาตปลูก กัญชามันออกฤทธิ์แบบไหนคะ ออกฤทธิ์สามอย่างเลย
เจาะเจาะหาสารพิษใช่ไหมคุณหมอ
กระตุ้นกดหลอน
เจาะหาสารพิษใช่ไหมครับ
ทั้งกระตุ้นกระตุ้นทำอะไร
อ๋ อ
มีสารพิษ
นะหัวลอกล่าเริงแจ่มใส
มีกรุ๊ปเลือดมีฮีมาโตคริตก็คือความเข้มข้นของเลือด
กด กดประสาท
แล้วก็ไวรัสตับอักเสบบีกับซี
โอ้
กดประสาท
ห้าอย่าง
โอ้ครับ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 
จะทำให้ อยากนอนอยากพักแต่บางทีมันพักไม่ได้มันมีสารสามอย่างในตัว
ไม่ไม่เกี่ยวกับทานอาหารมาแล้วอะไรไม่เกี่ยวใช่ไหมครับ
ที่อย่ามึนนะคะ
ทานอาหารมาแล้วนะจะ
หูแว่วประสาทหลอนไม่ยินเสียงโน่นนี่นั่น
จะตรวจเบาหวานความจะตรวจเบาหวานไม่ได้
เหมือนที่เขามาพูดเขาหูตลอด
ก็ให้อสมตามเก็บทีหลังเอาไม่เป็นไร
อ๋อ อ๋อแต่ว่าอันนี้คือเนี่ยตรวจได้เนาะครับเนาะอ๋อ
กัญชาในโทษของมันเป็นยังไงคะทำลายภูมิคุ้มกันทำให้
เป็นแม่บ้านบน
จริงๆเบาหวานถ้าเกิดว่าคนไหน
ติดเชื้อได้ง่ายสมองช้าความจำเสื่อม
นะครับท่านผอกำลัง
อารมณ์เหวี่ยงโรคมะเร็งเห็นไหมคะ
ให้รายละเอียดนะครับเกี่ยวกับการตรวจนะครับเนาะ
เสี่ยงโรคอุบัติเหตุเนาะ
เลือดตรวจเลือดเกษตร
อ้าวต่อไปกัญชาจบไปแล้วเป็นยาบ้า
ในร่างกายแล้วก็ตรวจไวรัสตับอักเสบบีกับซี
ยาบ้าออกฤทธิ์ยังไงคะ
อืม
ตรวจกรุ๊ปเลือด
กระตุ้นประสาทใช่ไหม
อ๋อ
คนที่เสพยาบ้าทำให้เป็นนะ
ใช่เจาะเลือดครั้งเดียวอ่ะแต่ใช่ห้าอย่างทำให้
ชีพจรเต้นเร็วหัวใจเต้นเร็วอ่ะเคยตรวจสารเสพติดเคยวัดความดันให้คนที่ติดยาบ้าเวลาเข้าศูนย์บำบัดนะ หัวใจเต้นเร็วมาก
ได้เจาะยังไงเจาะกันยังมัดยัง
ถามว่าเป็นความดัน เสียไหม
เจาะกันมัดเลยไหม
ไม่ได้เสพจากที่มันชอบถึง
เขาต้องไปยื่นตรงนู้นใช่ไหม
ลองแบบอะไรก็
ไปยื่นก่อนตรงนู้นคุณแม่คุณหมอ
ก็ก็ก็ แล้วก็จะมีอาการกระวนกระวายนะคะอาการหลังเสพก็วิตกกังวลกระวนกระวายเสียงลั่นหัวเสียงคุ้มข้างเสียงข้อเท้า
<laughs> ไปยื่นตรงนู้นใช่ไหม ยังไม่ยื่นเลยยื่น ก็ต้องไปยื่น ต้องไปยื่นตรงนู้นก่อนใช่ไหม ไปยื่น
คุ้มข้างจำใครก็ไม่ได้คนในบ้านจำได้ไหมเรื่องข่าวหอดพ่อหอดแม่หิวหัวเดินไปโอ้ยข่าวแต่ละวันมีแต่ข่าวยาบ้า เคยได้ดูข่าวกันไหม ดูเห็นไหมข่าวยาบ้าดูไหมคะ เรานั่นนี่เราก็ต้องระวังลูกระวังหลานแล้วเนาะ
ตรวจยังตะยน
แต่จะดูระวังหน้างานไป
ตรวจแล้ว ตรวจยังแล้วนี่ตรวจยัง
ต่อไปโทษของมัน ทำให้สมองช้าความจำเสื่อมเป็นภาพลวงตาเกิดอาการทางจิตคุ้มข้างนั่นแหละร้อน
อืม
ร้อน จิตร้อน ร้อนเป็นยังไง เอาไม่เคยร้อนไม่ต้องร้อนไม่ต้องอยากร้อน อ่ะยาไอ ยาไอคล้ายยาบ้านะคะแต่มันจะเป็นเหมือนเสพเลยค่ะ อ่าออกฤทธิ์กระตุ้นประสาทนะคะสมองเหมือนกัน เออยาไอ อนามัยเหมือนมันไปลองเป็น ระวังมันจะเกิดขึ้น อ่าต่อไป อันนี้ก็ทำลายสมองเหมือนกันเนาะติดไปนานๆสไลด์ต่อไปค่ะ โทษของยาไอทำให้สมองฝ่อ ไอ คิว ต่ำ ทำให้ ไอ คิว ต่ำเด้อนี่ ไอ คิว ต่ำคือความฉลาดมันต่ำลงลดลงอ่ะเนาะ ก้าวร้าวหูแว่วหวาดระแวงใช้มากทำให้หัวใจวายได้ถ้าใช้เกินขนาดใช้เยอะๆเคยเห็นข่าวๆไม่ใช้ยาเกินขนาดแล้วหัวใจวายตายไปเลย
สมุดตรวจยัง ไปไปยื่นบัตรเลยยื่นบัตร
สารระเหยสารระเหยอันนี้ในชุมชนมี ไอยาที่เขาใช้ปะยางรถอ่ะ
มามาเดี๋ยว
กาวน่ะพวกนมกาวมีไหมที่บ้านเรามี
เดี๋ยวเดี๋ยวรอไป
เนี่ย ออกฤทธิ์กดประสาททำให้เคลิบเคลิ้มมึนเมาพูดจาจาหูแว่วอาการเนาะต่อไป
เสียงอะไรดังหวอหวอ
มีไหมคะ
เสียงเครื่อง
โทษของมัน ทำลายระบบประสาท้และอวัยวะภายในร่างกาย
โอ ตกใจนึกว่าแต่เสียงลำโพงมันดังหอนอะไรอย่างเงี้ยนะ
สมองฝ่อถาวร สมองฝ่อถาวรนะคะไม่สามารถฟื้นได้นะกาวน่ะฟื้นสมองไม่ได้นะ อ่ากล้ามเนื้อฝ่อลีบร้ายแรงจะเกิดมะเร็งทำมะเร็งเม็ดเลือดขาวอะไรพวกนี้ อ่าระวังระวังจะเป็นเหยื่อนะคะ ระวังยังไง อย่างในในวัยรุ่นเนาะเพื่อนที่เขาเป็นกลุ่มที่ไม่ดีน่ะ พยายามอย่าให้เด็กไปคบ พยายามแยก
ยืนยัง
แยกเพื่อนที่เราดูนะประชากรน่ะคนไหนบอกได้ก็
ฮะ เต็มแล้วใช่ไหม
ก็ได้แหละ
อ๋อ
แต่บางคนนี่หนูก็ยอมรับบอกไม่ได้จริงเนาะลูกรักเนาะอ่า อ่า คนงามค่ะ คนงามบางยอ ติดยารักษาได้ไหม การบำบัดผู้ติดสารเสพติดนะคะ ผู้ติด ผู้ป่วยสามารถบำบัดได้นะคะ
เขาว่าเต็มแล้ว
ก่อนที่อาการจะรุนแรงนะแต่อาการรุนแรงแล้วก็
ไม่ก็ว่าเต็มแล้ว
อาจจะยากแล้วมันอยู่นอกอวัยวะของคนป่วยด้วย
มาหมดแล้ว
ถ้าเป็นแบบติดยังไม่เยอะมันไม่ทันนะคะมันก็อยากจะเลิก
เออ
ได้
กำลังว่าจะยื่นเขาบอกเต็มแล้ว
รักษาสามารถรักษาได้เนาะ
ใช่เขามีไอ้หลอดหลอดที่เขาตรวจ
แต่ส่วนใหญ่แล้วไม่ค่อยใจ
แค่นั้น
ใจเขาน่ะจะกลับไปหาสิ่งที่บางทีสมองมันติดยาไปแล้วมันก็อยากจะกลับไปเสพเพื่อนก็คบเพื่อนกลุ่มเดิมๆค่ะมันอยู่กับสิ่งแวดล้อมด้วยเนาะอ่า ครอบครัวชุมชนคนรอบข้างจะเป็นคนที่คอยดูแลซึ่งกันและกันเนาะ
ครับสำหรับคลิปนี้อะไรนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับเด้อฝากกดติดตามช่อง
ส่วนใหญ่
ทรง ชาแนล นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทั้งช่องเป็นกำลังใจนะครับ
อันนี้ อันนี้ อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับสุขภาพจิตแล้วหมอหน้าขอแจก
สวัสดีครับ